โอ้ดอกไม้สวยงามครับ เหลืองอร่าม เช้าของวันศุกร์ ที่ 15 2566 นะครับ สวยงาม บานเหลืองอร่าม ที่หน้าเจ้าขาวนี่ได้ ขาวอาจจะบอกโชคก็ได้เด้อนี่เด้อดูเองนะครับ แล้วแต่โชคภัยบุญมันเด้อ พระอาทิตย์กำลังขึ้น รำไร แสงเรืองรอง บนยอดปลายไม้นะครับ แก้วมังกรนั่น พรุ่งนี้ค่อยเอานะครับ แก้วมังกร พรุ่งนี้ค่อยเก็บ ถวาย ปู่เจ้าย่า ยังสุก ยังไม่พร้อม พรุ่งนี้ก่อนเด้อ ปู่แม่ยาย เช้านี้ยังไม่ได้ที่ เช้านี้ยังไม่ได้ที่ พรุ่งนี้ก่อน เช้านี้ยังไม่ได้ นี่ก็คือดอกไม้ที่หอเจ้าปู่ เหมือนเอาไว้บูชาท่านนะครับ หอเจ้าปู่แม่ย่าเด้อ ดอกไม้สวยงามครับ พระอาทิตย์อุทัยก่อน คติ นี่คติธรรมคำสอนนะครับ ดูเองนะครับ รูปหนึ่งแห่งชีวิต แคปหน้าจอเองนะครับ ตอนนี้คน วูบเยอะแยะเลย ถ้าเจอคติธรรมเหล่านี้คงไม่ได้วูบละ เจอหลังก็ดี ไปอ่านเตือนสติได้ อย่างข้าพเจ้าก็อาจใช้อ่านเตือนสติเตือนใจตนเอง ครับ ถ่ายเอาแสงพระอาทิตย์อุทัยนะครับ โอ้ สว่างสวัย พระอาทิตย์ส่องสว่าง แสดงให้เห็นเช้าวันใหม่ แสงพระอาทิตย์อุทัย สว่างไสวกลางใจซอย พร้อมกับคำสอนนะครับ สัจธรรมแห่งชีวิต เจ้าเกิดมามีอะไรมาด้วยเล่า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เจ้ามาตัวเปล่าแล้วเจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปตัวเปล่าเหมือนเจ้ามา ยศและลาภหาไปมิได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทิ้งสมบัติ ทั้งหลายให้ปวงชน ร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟ ยามบุญมาไก่กากาไก่กลายเป็นหงส์ ยามบุญลงหงส์เป็นกาหน้าฉงน ยามบุญมาหมูหมากลายเป็นคน ยามอับจนคนเป็นหมาน่าอัศจรรย์ เมื่อมีบุญเขาก็วิ่งมาเป็นข้า พึ่งอำนาจวาสนาให้ใช้สอย เป็นสาวกยกยอสอพอพลอย คราวบุญด้อยเขาก็ หลบไม่พบพาน เมื่อมียศเขาก็รับนับว่าญาติ มีอำนาจยกเป็นนายให้ชายสอย คราวสิ้นยศหมดอำนาจญาติมิตรลอย เหลือบุญคอยช่วยชูผู้เดียวเอ่ย โอ้ ยอดคำสอนนะครับ ดูเองนะครับ